สวัสดีครับทุกท่านครับก็มาชม JK Jackie Channel นอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมมาอยู่ที่เมือง Stratford upon Avon นะครับ ก็เป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดของเชคสเปียร์ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปเลสเตอร์ ไปเยี่ยมชม King Power นะครับ ก็ถือโอกาสนี้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับอ่ะก็มีประเด็นที่อังกฤษตอนนี้นะ ก็หลายเรื่อง แต่เป็นส่วนตัวนะเพราะว่าเรื่องการย้ายทีมเนี่ยมันสำคัญในช่วงเดือนมกราคมนะครับ เพราะว่านักเตะตัวหลักๆอืมก็เป็นข่าวนะฮะอย่างที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของแบ็คขวานะครับของด้านหงแดงนั่นเองนะครับ ก็เป็นข่าวมานี่ก็ปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปใช่ไหม The Times เสนอข่าวอีกแล้วนะครับพาดหัวว่าเรอัลมาดริดอาจจะพิจารณารอบสองนะครับจะกระชากตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์เป็นการทดสอบลิเวอร์พูลว่าจะใจแข็งหรือเปล่านะครับ สนับสนุนโดย New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมลุยบนทุกเส้นทางกับรถยนต์ Multi Dynamic Crossover ยกระดับความคุ้มค่าและความท้าทายในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ โอ้ นี่ก็เป็นประเด็นข่าวที่จะบอกว่าเป็นข่าวมั่วไม่ได้นะครับ ข่าวเนี้ยแน่นอนแล้วว่าเรอัลมาดริดยื่นครั้งแรกมา แล้วลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปแล้วแต่นี้ The Times เขารายงานว่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับที่จะยื่น ผมก็นั่งอ่านข่าวนะครับอยู่ที่นี่แล้วก็นั่งดูทีวีก็เออทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับที่ทางด้านเรอัลหรือว่าราชันชุดขาวเนี่ยจะยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลจะรีบอะไรขนาดนั้นแหมก็จะบอกว่าหยอดก็ไม่ใช่นะ ถ้าบอกว่ามันมีครั้งที่สองเนี่ยอืมก็เป็นไปได้ มันยังมีเวลานะ เพราะยังไงเทรนต์ยังไม่เซ็นกับลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อย่างที่ผมนำคลิปไปเมื่อวานเลยแล้วคนก็เชื่อว่า ก็คงจะไปแหละในช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมครับ แต่ว่ามีโอกาสจะไปเร็วขนาดนั้นเลยหรือ ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าต้องการอยากได้เงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์เดือนมกราคมเนี่ยฟันธงเลยว่าไม่มีทางย้ายลิเวอร์พูลไม่ต้องการขาย เพราะเทรนต์ยังเป็นกำลังสำคัญ ใช้ไปจนกว่าจะหมดสัญญา ถ้าไม่ต่อก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ขายเดือนนี้ยังไงไม่มีทาง ผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะปฏิเสธอีกนะครับ เพราะเชื่อว่าเรอัลมาดริดก็จะคงไม่ยื่นเอ่อเขาเรียกว่าข้อเสนอเพิ่มนะครับแหมมาหยอดๆแบบนี้ ก็เชื่อว่ามกราคมเนี่ยไม่มีการย้าย แต่ซัมเมอร์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง หลังจากที่หมดรอบกับลิเวอร์พูลแล้วมีข่าวหนึ่งนะครับที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องย้ายทีม มาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ซาอุโปรลีก เขาบอกมีสามทีม สามทีมนะครับ ยื่นข้อเสนอ ในอัตราค่าจ้างต่อสัปดาห์นะ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หกร้อยเจ็ดสิบห้าเค นะ หกแสน เกือบเกือบเจ็ดแสนปอนด์น่ะ มากกว่าเดิมสองเท่าอ่ะ ถ้าเขารับ ค่าจ้างนี้ก็น่าจะเป็นนักเตะที่มีค่าจ้างต่อสัปดาห์ที่แพงที่สุดในโลกนะ แต่ ข่าวจาก The Times บอกแรชฟอร์ด ปฏิเสธไปแล้ว ไม่ต้องการไปเล่นที่ซาอุโปรลีก เออ ต้องการที่จะ เล่นอยู่ในอังกฤษต่อและต้องการที่จะกลับมาติดทีมชาติอังกฤษในยุคของโทมัสทูเคิลซึ่งเริ่มงานไป เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมแล้ว ตอนนี้ทูเคิลก็จะตระเวนดู ดูผลงานของนักเตะ ที่อยู่ใน list checklist ของเขาของทีมชาติอังกฤษ เพราะฉะนั้น แรชฟอร์ดเนี่ยในเนื้อข่าวของเดอะไทม์บอกว่าเขาต้องการเล่นอยู่กับอังกฤษในอังกฤษต่อ คือไม่ต้องการที่จะไป ยังซาอุโปรลีกนะ นี่ก็เป็นสอง สองข่าวที่ สร้างความ ตกตกใจเหมือนกันนะครับเดอะไทม์เนี่ยผมบอกเลยว่าเขารายงานไม่มั่วแน่นอนนะครับก็เชื่อผมก็เชื่อว่าแรชฟอร์ดเนี่ย ไม่น่าไป <laughs> ไม่น่าไปไหน น่าจะอยู่นะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็คือมีชื่อสำรองแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงใช่ไหมแต่แดงเดือดเนี่ยไม่แน่นะ ว่าอาทิตย์เนี่ยผมว่าแรชฟอร์ดมีโอกาส ถ้าไม่ลงก่อนก็ลงหลังอ่ะผมว่าต้องใช้ รูเบน อโมริมเนี่ยโดนวิจารณ์เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อท้องถิ่นเอง สื่อระดับชาติตำนาน ว่าเอ๊ะ ไม่ว่าแรชฟอร์ดจะเป็นนักเตะที่ถูกมองว่า เรียงลำดับความสำคัญของเรื่อง ไม่ได้นะครับอะไรควรทำก่อนหลังนะครับ เป็นนักเตะที่เหมือนจะเป็นพวก ก่อวอร์ด แต่โค้ชมีหน้าที่ manage man management คุมคนให้ได้ เขามีความสามารถไหมผมว่ามี มีเยอะด้วย แล้วจะใช้ยังไง คุณจะปราบถ้าเขาเป็นม้าพยศคุณจะปราบม้ายังไงคุณจะเป็น Jackie ได้ยังไง ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมนักเตะเหล่านี้ เขาจะมีวิธีการจัดการ นะครับดึงเอาผลงาน ดึงเอาความสามารถมาใช้ ผมเชื่อว่าเขามีวิธีการนะ พูดง่ายว่าเอาอยู่ แต่ว่าแรชฟอร์ดกับอโมริมเนี่ย ยังไม่รู้จักมักมักคุ้นกันเลย แล้วอยู่อโมริมก็มาสร้างมาตรฐาน โชว์ความเฮี้ยบเหมือนที่เอริกเทนฮากทำ ผมผมไม่เห็นด้วยนะผมว่าเขาควรจะให้แรชฟอร์ดเนี่ย มีส่วนกับทีมเพียงแต่ว่ามากน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับค่อยๆคุยกัน นะครับไม่ แล้วก็ผลการแข่งขันที่ผ่านมาก็ไม่เกี่ยวกับแรชฟอร์ดเลยนะครับว่ามีส่วนทำให้แมนยูแพ้นะ พอตัดแรชฟอร์ดเนี่ยแมนยูยังแพ้เหมือนเดิมจริงไหมเอออ่ะนี่ก็เป็นสองคนที่หลักๆนะครับจากเป็นข่าวที่ร้อนแรงมากนะครับสื่อก็วิเคราะห์กันต่างๆนานาปิดท้ายด้วยทีมชาติไทยผมไม่ได้ดู พี่ๆคณะทัวร์เนี่ยเขาดู ช่องทางธรรมชาติเพราะที่นี่มันดูไม่ได้ YouTube อะไรก็ดูไม่ได้มันคนละ territory กัน ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูว่าเป็นเรื่องเวลาว่าอย่างไงก็รู้ว่าเราแพ้ สองหนึ่ง โดยจากความผิดพลาดของเราเองนะจากไฮไลท์ที่ได้ชม ก็ยังมีนัดที่สองซึ่งเตะวันที่ห้าพอดีนะครับเตะก่อนที่แดงเดือดจะลงสนาม ก็เป็นกำลังใจให้นะผมว่า ถึงจุดนี้ก็ <coughs> ถึงจุดนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย นะครับคุณผู้ชมวันนี้มาสั้นๆหน่อยเพราะพอดีเจ็บคออากาศเปลี่ยนที่ผมอัดเนี่ย คลิปเนี่ย เอ่อ จะสี่ทุ่มที่นี่อุณหภูมิ ลบหนึ่งที่เมืองสเตทฟอร์ดอพอนเอวอนโอ้โห นะ หนาวจนอากาศเปลี่ยนไม่สบายเลย ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรน่าสนใจ นำมาฝากกันสวัสดีครับ